เราขณะนี้เนี่ยมีอยู่10กว่ากระทรวงมีอยู่เป็นร้อยกรมแต่ละกรมก็ส่งคนของตัวเองไปอยู่ทุกจังหวัดมีคนกรมนั้นกรมนี้กรมนี้กรมนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วไปช่วยกันทำงานเอางบประมาณจากส่วนกลางลงไปที่จังหวัดอันนี้มันมีปัญหาตรงไหน
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าต่างคนต่างทำ ไม่มีเอกภาพในการจัดการ ประการหนึ่งประการที่สองก็คือว่าเนื่องจากว่าวิธีคิดหรือวิธีการเสนอเนี่ยมันเกิดจากส่วนกลางเป็นคนตัดสินใจ
ครับ
มันก็ไม่รู้ปัญหาจริงๆว่าท้องถิ่นมีปัญหาอะไรแน่ประการที่สามระบบการจัดการแบบระบบราชการมันต้องโยกย้ายผู้คน เพราะงั้นไม่ยุติธรรมหรือบางคนก็อยากจะย้ายตัวเองหรือบางคนก็อยากจะเอาคนของตัวเองไปไว้บางที่ในจุดที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่มีใครอยู่กับปัญหาที่รู้เป็นเวลานานเพราะย้ายกันอยู่เรื่อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นและนอกจากนี้คนกำหนด เกียรติยศรางวัลการปูนบำเหน็จก็อยู่ที่ส่วนกลางเพราะฉะนั้นก็เลย การรับใช้การปฏิบัติตามนโยบายก็ต้องแล้วแต่คนสั่งที่ส่วนกลาง
ตกลงข้าราชการทั้งหลายก็ไม่ได้สนใจท้องถิ่นแท้จริงแต่ว่าสนใจที่จะเอาใจนายส่วนกลาง
ไม่ ครับแม้ว่าจะมีข้าราชการจำนวนหนึ่งอยากจะทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับอยากรับใช้แต่โอกาสข้อจำกัดก็มีอยู่สูงมากอย่างที่บอกเพราะต้องโยกย้ายตลอดเวลาหรือต้องมีคนเดินทางเข้าออกต้องดูแลต้อนรับท่านนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือว่า นโยบายหรือคำสั่งที่พูดเมื่อกี้เมื่อมันไม่สอดรับกับระดับล่าง มันก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ